นะครับ วันนี้ยังอยู่ที่สวนอยู่นะครับ วันนี้ รีโมทนะครับ ได้ทำงานนะ work from home นะครับ work from สวนไม่ใช่ work from home นะครับ นี่ก็รีโมทลูกค้านะครับ เสร็จแล้วรีโมทเสร็จแล้วนะครับปิ๊บ นั่ง support ทั้งวันเลยครับวันนี้นะครับ นั่งเขียนโปรแกรมไปด้วยนะครับ อยู่ในป่าในสวนนะ พักผ่อนนะครับพักผ่อนก่อนนี่ก็นั่ง นี่รีวิวในห้องครัวก่อน อันนี้ห้องครัวนะครับ ห้องครัวในสวน นี่หนังเรื่องนี้นะ อะไรเนี่ย อะไร Cabin 10 อะไรสักอย่างหนึ่ง สนุกนะ สนุกนะ เดี๋ยวรีวิวดีกว่า นะครับ นี่ก็น้องทองนะครับมันอยู่กับถังขยะมันนะ เปิดกระจกก่อนนะครับ
ทะเลาะเรื่องอะไรคะเรื่องที่พอเช้าแล้วเราก็จำอะไรไม่ได้
ขอเปิดกระจกก่อน ร้อน โอเค
เดี๋ยวฉันจะกดเสื้อให้
ฝนตกนะครับ ฝนตกเล็กๆ
พี่ไปขัดขาสองคนนี้เลย โดยเฉพาะนาง
รีวิวให้ครัวครับห้องครัวเล็กๆนี่เป็น sofa bed <laughs> เป็น sofa bed นะครับ เบื่อเป็นเตียงนอนได้นะครับ ใครไปใครมาก็นอนได้นะครับ หรือถ้าแบบเบื่อนอนแล้วก็พับเก็บแล้วก็ดึง ที่พนักพิงขึ้นนะครับ ก็จะเป็นโซฟานะครับประมาณนี้ มีโต๊ะทำงานตรงนี้นะครับหนึ่งโต๊ะ เรามาดู เราไปช่าง network ใช่ไหมเรามาดู network เราทำยังไงนะครับ ของในครัวนี้นะครับ นี่นะครับ เราต่อ เรามี network นี่นะครับ TP-Link นะครับ เรามีสายเส้นหนึ่งต่อมาจากบ้านน็อกดาวน์หลังนู้นนะครับ เราใช้เน็ตของ Cat นะที่นี่เราใช้เน็ตของ Cat นะครับ ก็ รีวิวดูกันนะครับ เราใช้เน็ตของ Cat นะครับ ที่บ้านน็อกดาวน์หลังนี้ นะครับแล้วก็ ลากเน็ตเข้ามานะครับ แล้วก็ผมให้เขาต่อสายนะครับ ผมก็ต่อสายลงมา จากบ้านน็อกดาวน์นะครับ ลอดพื้นนี้นะครับ ก็มาขึ้นตรงฝั่งนี้ นะครับ ก็เราก็ซื้อ TP-Link มาใส่ตรงนั้นนะครับ เพื่อจ่ายให้ไปในครัว นะในครัวเราก็จะมีเน็ตอินเทอร์เน็ตใช้นะครับ แล้วก็มีต่อพวกกล้อง CCTV ต่างๆนะครับ ที่เป็น Wi-Fi นะของ imoo นะนี่นะครับ imoo ติดรอบเลยนะครับประมาณนี้ นะ นี่ก็ในครัวเรานะครับ โชว์ครัวกันโชว์ครัวกันนี่ด้านข้างนี่เพิ่งให้ช่างมา เทใหม่นะครับ ให้ช่างมาเทใหม่ ทำพวก นะ กันแดดนะครับ ลงรถแบบนี้ เดี๋ยวนะ รอบนี้มาทุกทีมาก็จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ รอบนี้มายังคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรนะครับ เดี๋ยวโปรเจกต์ใหม่นะครับ ตรงป่าตรงเนี้ยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำบ้านนะจะทำบ้านอีกขึ้นมาอีกหนึ่งหลังนะครับ เป็นหนึ่งห้องนอนใหญ่นะครับ แล้วก็หนึ่งห้องน้ำนะเป็นกระจกยกสูง นะครับ ตรงนี้น้ำถามว่าเพชรบูรณ์น้ำท่วมไหมแถวนี้น้ำท่วมนะครับ แต่ยังไม่ถึง นะแต่ยังมาไม่ถึงที่ที่ผมอยู่สวนนี้นะครับ ถามว่าถึงไหมก็ นะครับ ที่มารอบนี้นะครับ ก็จะมีท่วมแถวนี้นะครับ แต่ไม่ถึงเข้าบ้านนะครับ ก็จะมีสังเกตตรงนู้นก็จะเป็นคลองอยู่เห็นไหมครับ มันก็จะต่ำเนาะตรงนู้นก็จะต่ำอยู่ นะครับ จักรยานคนแก่นะครับ จักรยานแม่ยายนะครับแม่ยายไปซื้อมือสองมานะ ผมลองปั่นละโหโคตรเหนื่อยเลยนะครับมือสองญี่ปุ่นนะครับ ซื้อ ไอ้สามล้อไฟฟ้าให้แกอยู่นะครับ มีสามล้อไฟฟ้าแต่แกไม่ค่อยใช้กัน นะครับ ว่าจะขายแล้วเนี่ย <laughs> อันตรายครับไอ้พวกสามล้อไฟฟ้าพวกเนี้ย ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนะครับ แต่ถ้าคนแก่ที่ไม่ถนัดอย่างเงี้ย ข้ามถนนอะไรต่างๆถนนใหญ่อย่าเด็ดขาดนะครับ ขนาดเราใช้เองยังแบบ อันตรายเลยนะไอ้พวกสามล้อไฟฟ้าพวกเนี้ย นะครับ นี่ด้านหลัง ครัวนะระหว่างบ้านนอกดาวน์ ไม่ประตูมันเปิดอยู่วะใครเข้ามาวะ ออกไปเด้อใครเข้ามา เปิดประตูทิ้งไว้นะครับ อันนี้ในบ้านนอกดาวน์ใครเข้ามาแล้วสวนอะไรมาครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นบ้านภายในบ้านนอกดาวน์เรา นะครับ ไม่มีคนนะ มีสองห้องนอนนะครับห้องนอนอินเทอร์เน็ตที่เรามานี่เราก็จะมานี่อินเทอร์เน็ตไฟเบอร์นะนี่นะครับลากลงมาตรงนี้ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น NT นะครับนี่ ฝุ่นแบบจัดมากเลยนะครับ เป็นไฟเบอร์มานะครับ แล้วเราก็ ต่อตรงเนี้ยกลับย้อนกลับขึ้นไปนะครับ ในท่อนี้นะก็จะมีสายแลนอยู่2เส้นนะครับ ผมให้เขาต่อกลับขึ้นไปเพื่อ ทะลุไปที่ ห้องครัว นะครับประมาณนี้ นะครับ นะชมด้านใน อันนี้ด้านนอกบ้าน นะเดินด้านนอกมาบ้านนอกดาว นะก็จะมีที่กินเบียร์เนี่ยมีเบียร์สิงห์นะครับ <laughs> นะพ่อตาก็นั่งดวดเบียร์สิงห์อย่างนี้นะครับ นี่ด้านข้างนี่เรามีตรงนี้ด้วย อันนี้อยากโชว์มากเลย เรามี โอ่งน้ำนะโอ่งน้ำเย็นนะนี่ทำโอ่งน้ำเย็นไว้ ไปล้างหน้านะครับแล้วก็ตัดต้นไม้เก่าๆที่ตัดมาปัก ประมาณนี้นะครับบ้านสวน นะครับ นี่เราก็ติดกล้องนะครับใครเข้ามาไม่ต้องกลัวนะครับ record กล้องนะครับตลอดนะครับกล้องมีเกือบ10ตัวนะครับ ประมาณนี้ รีวิวนี่กล้องอันนี้ก็กล้องครับ ดักทุกที่ครับกล้องเนี่ยนะครับเดี๋ยวติดเพิ่มอีกครับ <laughs> โอเค บ้านสวน หล่มสักเพชรบูรณ์ครับ